สวัสดีครับพี่น้อง คือเก่าครับ อยู่ท่งอยู่ท่า ยามวันหยุดครับ มื้อนี้ก็มาสักค้างบักแตงบักถั่วเด้อครับเด้อ ทางเก่าพุ้นล่ะ ฝนตกแฮงครับ เมื่อกี้นี่กำลังเฮ็ดอยู่ดีๆ มันฝนไหลก็เลยขึ้นมาเถียงนาก่อนครับ กะว่าที่ใส่เบ็ดซิดไว้ มื้อนี้มาลุ้นกันครับว่าสิได้ปลาจักโตกลับบ้านบ่ครับ อันนี้มันตอดหยอกซื่อๆดอกครับ อันนี้คือปลาน้อยครับ ปลาน้อยดึงแฮง บัดนี้คันปลาใหญ่ได้แล้วครับ บัดนี้สวบเป็นที่เป็นทางแล้วครับ เบิ่งจากน้ำอยู่นาเด้อครับเด้อ ปีนี้ 2564 นี่ถือว่าน้ำหลายคัก เห็นบ่ครับนี่ จริงๆ ตรงนี้เป็นชั้นที่ 2 นะครับ ชั้นที่ 1 มันท่วมไปแล้ว แต่ว่าจริงๆ ชั้นที่ 1 มันพังครับ เพราะว่ามื้อมาเฮ็ดไฟนี่ ผมยื้อเฮ็ดไฟแล้วมันก็เลยขูลงไปครับ เพราะว่าบ่ได้เบิ่งโดน อาจสิเป็นปลวกกินครับ บ่ซั้นก็แช่น้ำโดนเนาะครับพี่น้อง ครับ จั่งใดเดี๋ยวก็มาเบิ่งว่าสิได้ปลากลับบ้านไปจักโตบ่ครับเด้อ ส่วนอันค้างบักอึบักแตงนี่ก็คงสิบ่ไหวแล้วครับ เพราะว่าฝนมันตกครับ ปีนี้พายุเข้าหลายลูกครับ ลูกนี้ก็เป็นลูกที่เท่าใดแล้วบ่นี่ครับ มาจากทางเวียดนามครับ ชื่อว่าผมก็จำบ่ได้เนาะ มื้อวานก็เว้าถึงอยู่ ลูกอิหยังเนาะ เอี้ยน เดี๋ยวจั่งใดผมไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่ามันพายุตัวนี้ชื่อหยังครับ ครับ บ่หั้นก็ไปใส่เบ็ดไว้หลังหนึ่ง เบ็ดดวงเดียวครับ เพราะว่ามันบ่สะดวกย่างอ้อมนะครับ เนื่องจากก็มา จริงๆ ตั้งใจมาเฮ็ดค้างบักอึบักแตงครับ ปลูกหยังก็บ่ได้ช่วงนี้ เพราะว่าฝนมันตก ปลูกไปก็สิเม็ด อันเมล็ดมันก็สิเน่าซื่อครับ เพราะว่าน้ำขังน้ำหึมเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเบ็ดคันนั้นกันครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดไว้หลังเดียวนะครับ อ๋อ มันก็มีฮอย มันน้ำหยดซื่อๆดอกครับ บ่แม่นปลาดอก เพราะว่า อันนี้คือน้ำหยดซื่อๆเนาะ เดี๋ยวลองย้ายหม่องเบิ่งก่อนครับ หม่องนี้มันทรงกันใกล้คนโพดครับ ปลาอาจสิบ่มา นี่ครับ มื้อนี้ใส่เหยื่อไส้เดือนนะครับ ก็สิย้ายมาทางนี่จักหน่อย หม่องใดเนาะ ทางที่เป็นตาหมานครับ เอาแถวๆนี้ครับ นี่ กอเขาใหญ่นี่ หมานบ่หมานก็เดี๋ยวลองเบิ่งครับ กอเขาใหญ่นี่ อึ๊บ ลองเบิ่งครับพี่น้อง ตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวจังมาส่องเบิ่งครับ ตรงนี้สิก่อเขาใหญ่กว่าหมู่ครับ อันนี้พู้นรถจอดอยู่ไกลๆพุ่น ครับเพราะว่ามันลงมาบ่ได้เด้พี่น้องคันลงมานี่ก็ ติดแน่นอนครับ เนื่องจากช่วงฝนตกนี่หญ้ามันก็สิมื่นเนาะถนนก็สิลื่น ฟรีครับล้อฟรี มีโอกาสติดได้สูงมากครับ ปีนี้น้ำท่วมเถียงนาเด้อพี่น้องครับ น้ำท่วมเถียงนา เดี๋ยวหน้าหนาวนี่ก็สิ มันก็สิค่อยๆบกลงจักหน่อยเนาะก็สิเป็นตาอยู่ ก็สิมีน้ำใช้ครับตลอดทั้งปี รวมถึงน้ำบาดาลอีกบัดนี้ ปีนี้ก็สิได้เฮ็ดปลูกบักเขือบักแตงครับ น้ำมาอีหลีครับปีนี้2564ฝนตกดีเป็นตาหน่ายแต่ว่า อันสิห่วงอีกตัวหนึงก็คือ บักฮุ่งมะละกอแขกดำเด้อครับเด้อปลูกไว้50ต้นพ่อเพิ่นปลูกไว้ บัดนี้คัน น้ำหลายเนาะ มันก็ คือจังมันสิบ่รอดนี่ล่ะหลายต้นอยู่แต่หลายต้นก็ส่งสิไปต่อได้ จังใดจังมาลุ้นกันครับอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับกับคนบ้านนา ครับ เดี๋ยวจังไปยามเบ็ดครับ ครับพี่น้องช่วงนี้ก็บ่าย ประมาณบ่าย 3ครับ เอา4 โมงแลงแล้วครับ4 โมงแลงแล้ว ฝนตกหนักครับฝนตกหนัก ฝนตก พอได้ครับก็ น้ำท่วมทง ไปไสบ่ได้ครับติดอยู่เถียงนาเฮานี่ล่ะ ครับ ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง ฝนตกหนักพอได้อยู่ครับ ตรงนั้นก็ล้นไปแล้วครับ ใส่อันพ่อใส่ ด่างไว้ ด่างฝ้าไว้เพราะว่า เป็นมุ้งฝ้าเนาะเพราะเขาแต่ว่าเวลาเอิ้นเขาเอิ้นมุ้งเขียวครับใส่มุ้งเขียวไว้ กัน ปลาแล่นลงข้างล่างครับตรงนั้นมันล้นแล้ว โอ้ต้นไม้ครับ ปลูกไว้ก็ เสี่ยงมากที่จะ เขาเรียกว่าเฉาน้ำตาย เสียงฝนก็แห้งนะพี่น้องเนาะ ปลาก็ นี่เห็นบ่ครับนี่ใส่เบ็ดไว้ก็ เบ็ดซิด ใส่เบ็ดซิดไว้ก็ยุบๆยิบๆครับพอได้หยอก คงสิบ่ได้ดอกครับ ก็มีอีกสองหลังที่ใส่อยู่คันนาไว้ก็เดี๋ยว ฝนซาจักหน่อยจังสิไปส่องเบิ่งครับว่าเป็นจังไดครับ อันนี้เบ็ดซิดกัด ตอดย่องๆแงกอันปลาน้อยครับอันนี้ปลาน้อยตอดจังซี่ครับปลาน้อยหยอกเล่นครับ ครับฟังเสียงฝนไปนำกันครับพี่น้อง โดนๆเทื่อได้อพี่น้องซัวที่น้ำหลากขนาดนี้อันนี้ปี 2564 ฝนดีแท้ครับ บันทึกไว้เป็น ปีที่ฝนดีครับเพื่อปีหน้าปีฮื้อมันอาจสิแล้งก็ได้ครับ ซุ่มทางเขาพี่น้อง อันนี้ตั้งใจว่าสิเฮ็ด เป็น ซุ่ม บักแตงเนาะ ซุ่มบักแตง ไอ้แตงข้างครับซุ่มแตงข้างกับซุ่ม ดอกไม้จักหน่อยเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่า เฮ็ดได้ช่วงนี้มันฝนแห้งโพดครับ ฝนแห้งข้างหลายก็เลย หยุดไปก่อนครับอันนี้ลงไว้ก่อนนะช่วงพายุสิเข้ามาเด้ครับนี่ อันนี้เป็นบักแตงครับ นี่ก็แตงข้างครับ แตงข้างนี่สิน่าที่ประมาณสัก2 อาทิตย์เนาะ โดยประมาณครับประมาณ อาทิตย์กว่าๆหรือ2 อาทิตย์นี่แหละผมก็จำบ่ได้เดี๋ยวไปเบิ่งมืออีกก่อนครับ ตอนนี้ซัดแล้ว ว่าสิมาใส่ปุ๋ยก็ ยังใส่บ่ได้เพราะฝนตกแห้งโพด แต่มื้อนี้เดี๋ยวอาจสิต้องลงปุ๋ยจักหน่อยครับเห็นบ่ครับ น้ำเซาะจนเห็นหากก็มีครับ เอาปุ๋ยมาโรยไว้จักหน่อยคลุมหน้าดินบางทีอาจจะต้องตัด พวกหญ้าพวกหยังมาโพะไว้ก่อนครับ ตรงนี้ถ้ามันขึ้นมันก็ได้ขึ้นไปน้ำค้างตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นว่าน้ำค้างตรงนี้ก็สิ เฮ็ดให้ซุ่มตัวนี้เป็นตะเบิงครับก่อนที่จะย่างเข้าเถียงนานี่ครับ เฮาย่างเข้ามาเฮาก็เห็น บักแตงขึ้นมาครับ ขึ้นมาทางนี้แล้วก็ไหลมาทางนี้อันนี้ผมยังเฮ็ดทันได้แล้วครับเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้า ครับจังใดก็เดี๋ยวเฮ็ดต่ออยู่เด้อครับเด้อ โอเคครับอันนี้ก็สิเข้ามาทางหน้าก็สิประมาณนี้ครับ นี่นะถือละ โอ้5 โมงกำลังสิเข้าบ้านพอดีพี่น้อง นั่นเบ็ดสิทธิ์กำลังยุบยับยุบยับยุบยับอยู่
หลุดแล้ว
ฝากไว้บ้านถือจะข้าวนะ โอ้ นี่น้อยจะอ้าวตรงนี้ก็น้ำหลายโพดน้ำถึงนี่แล้วย่าน อันไม่อยู่ อันตัวใหญ่เอาบ่ได้เด้นี่ซ้ำปล่อยเด้เพราะว่า มันสิขึ้นฝั่งบ่ได้นะ ฮะ ปลายังไหมนะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ว้าว
ว้าวตะเพียน
ได้
มันสิได้บ่ล่ะพี่น้องเบิ่งก่อน
<laughs>
ก็หมายคือกันมันติดมินก็จบเลยเด้อครับ มินบ่มินบ่มินบ่เบิ่งให้แหน่
บ่มินบ่มิน
โอ้ยนิดเดียวเอง
บ่มิน
มิน
เอากับคู่ไปตัก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นเด้อ โอ้ อย่าฝ่าดิ้นเด้ออ้าวใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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  โอเค ไป อึ๊บ
โอ้
พอได้ต้มหน่อยอยู่พี่น้อง
ไหนโชว์ชิโชว์ชิ
ไป เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอามาจิล่นย่อนโชว์นี่แหละครับนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย กล้องข่อยคือเสียไปทางพุ่น
<laughs> โอเค
โอเคเดี๋ยวไปโพสต์พุ่นครับเดี๋ยวมันตกน้ำ
ไม่ปิดปะ
ปิดเลยครับปิดเลยปิด